ทำไมต้องเบทาโกร
ช่วยให้เกษตรกรอย่างเรามีผลผลิตดีขึ้น รายได้ดีขึ้น ชีวิตก็มั่นคงขึ้น
เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้แค่ขายของ แต่เรามีส่วนช่วยให้คนเข้าถึงอาหารดีๆ ที่มีคุณภาพและปลอดภัย
เพราะวัตถุดิบเขาดี ช่วยให้อาหารเราอร่อย ขยายสาขาได้เยอะ ได้ส่งต่ออาหารที่ดีให้ลูกค้าทุกคน
เพราะช่วยให้ครอบครัวเราได้ทานอาหารที่อร่อย และดีต่อสุขภาพค่ะ
เพราะเขาคือครอบครัว เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ให้เขาโตขึ้นได้อย่างแข็งแรง
เพราะเขาเข้ามาช่วยให้คุณภาพชีวิตของพวกเราดีขึ้นในหลาย ๆ ด้าน
เพราะเชื่อมั่นว่าได้ลงทุนในบริษัทที่ดีและมั่นคงครับ
เพราะที่นี่บรรยากาศการทำงานดี ทุกคนทำงานอย่างมืออาชีพ และเบทาโกรก็มั่นคง
เพราะที่นี่เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เสมอ
เพราะได้ส่งมอบอาหารที่ดีสำหรับทุกคน และมีส่วนช่วยในการยกระดับมาตรฐานอาหารจริงๆ
ที่เบทาโกรเรามีจุดมุ่งหมายที่ต้องการ ช่วยเพิ่มคุณค่าของชีวิตด้วยอาหารที่ดีกว่า เราจึงมุ่งมั่นที่จะส่งมอบอาหาร ที่มีมาตรฐานความปลอดภัยด้านอาหารขั้นสูงสุด มีคุณภาพและความอร่อยที่เหนือกว่า ในราคาที่เป็นธรรม โดยการผลิตอย่างยั่งยืน เพราะเราเชื่อว่าทุกคนต้องมีทางเลือกในการเข้าถึงอาหารที่ดีกว่า เราจึงทุ่มเททำงานอย่างหนัก เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคน ด้วยการทำงานแบบ PIPIQ+ ที่ต้องรู้ลึก รู้จริง ซื่อสัตย์โปร่งใส ใส่ใจรับฟัง กล้าทำสิ่งใหม่ ยืนหยัดในคุณภาพ ก้าวสู่เบทาโกร 360 องศา Transformation เราพร้อมเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองเสมอเพื่อสิ่งที่ดีกว่า เพราะวันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนเพราะโลกเปลี่ยน แต่เราเปลี่ยนเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับทุกคน ด้วยอาหารที่ดีกว่า
เราเปลี่ยนเพื่อยกระดับเกษตรอุตสาหกรรม ด้วยอาหารสัตว์และสารเสริมที่มีคุณภาพปลอดภัย
เราเปลี่ยนเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมปศุสัตว์ เพื่อพัฒนาการเลี้ยงสัตว์ให้ดียิ่งขึ้น
เราเปลี่ยนเพื่อส่งต่อโปรตีนคุณภาพด้วยมาตรฐานที่เหนือกว่า
เราเปลี่ยนเพื่อสร้างทางเลือกอาหารที่หลากหลายขึ้น
เราเปลี่ยนเพื่อส่งมอบอาหารคุณภาพปลอดภัยไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
เราเปลี่ยนเพื่อผลิตอาหารที่ดีกว่าสำหรับสัตว์เลี้ยงที่เรารัก
เพราะเราเชื่อว่าการเปลี่ยนช่วยให้ทุกคนมีทางเลือกในการเข้าถึงอาหารที่ดีกว่า เปลี่ยนเพื่อชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
เบทาโกร เปลี่ยนเพื่อคุณค่าชีวิตที่ดีกว่า เปลี่ยนเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน เบทาโกร Sustainable Life.